วิธีการหยอดยาหยอดหู วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการหยอดยาหยอดหูอย่างถูกต้อง เพื่อให้การรักษาได้ผลดีและปลอดภัย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมได้แก่ ยาหยอดหู ผ้าสะอาด หรือทิชชู่ ขั้นตอนแรก ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนสัมผัสหูหรือยา ท่าทางของผู้ป่วย ให้นอนตะแคงหูข้างที่ต้องหยอดหันขึ้น หรือจับเด็กให้อยู่นิ่ง วิธีดึงใบหู สำหรับเด็กเล็ก ดึงใบหูลงและไปด้านหลัง สำหรับผู้ใหญ่ดึงใบหูขึ้นและไปด้านหลัง ช่วยให้ยาหยอดลงสู่ช่องหูได้ลึกยิ่งขึ้น การหยอดยา หยอดยาตามจำนวนที่แพทย์สั่ง จากนั้นให้นอนนิ่งประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ใช้ผ้าสะอาดหรือทิชชู่ ซับยาที่ไหลออกมา ข้อควรระวัง ห้ามแยงหูด้วยคอตตอนบัด และอย่าใช้ยาหมดอายุ หากมีอาการผิดปกติ ให้หยุดใช้ยาและพบแพทย์ทันที การหยอดยาหูอย่างถูกต้อง ช่วยให้การรักษาได้ผลดี ดูแลสุขภาพหูของคุณนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากแผนกโสต ศอ นาสิก สถาบันบำราศนราดูร ขอบคุณที่ให้เราดูแลค่ะ